อีกหนึ่งประเด็นที่รองนายกรัฐมนตรีตอบคำถามสื่อมวลชนวันนี้ก็คือการเตรียมหารือกับทางผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ มีการเปิดเผยออกมานะครับว่าน่าจะได้คุยกันในสัปดาห์นี้โดยเฉพาะเรื่องของกรอบเงินเฟ้อครับซึ่งต้องยอมรับว่ากรอบเงินเฟ้อของไทยต่ำกว่าที่คาดการไว้ คุณพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าในสัปดาห์นี้อาจจะมีการหารือกรอบเงินเฟ้อกับทางผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย หรืออาจจะก่อนหรือหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ในวันที่ 16 ตุลาคมนี้ พร้อมยอมรับว่าอัตราเงินเฟ้อของประเทศไทยนั้นต่ำกว่าที่คาดการไว้นะครับ ส่วนกระแสข่าวที่มีการเสนอกรอบเงินเฟ้อที่ 1.5 ถึง 3.5% นั้นคุณพิชัยบอกว่าไม่ทราบว่าตัวเลขนี้มาอย่างไรนะครับแต่ส่วนตัวมองว่าอยากจะเห็นกรอบที่สูงขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านที่มีกรอบเงินเฟ้อประมาณ 2-3% จึงจำเป็นต้องเร่งเครื่องทางเศรษฐกิจถ้าอัตราเงินเฟ้อสูงขึ้น เนื่องจากประเทศไทยอยู่ในภูมิภาคที่เศรษฐกิจกำลังเติบโต ส่วนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเงิน 10,000 บาทของรัฐบาลนั้นไม่ได้ส่งผลต่อเงินเฟ้อมากนักนะครับเมื่อเทียบกับเศรษฐกิจในช่วงนี้ ส่วนการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจคาดว่านายกรัฐมนตรีจะเรียกประชุมเร็วๆนี้เนื่องจากขณะนี้ติดภารกิจเร่งด่วนในการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยครับ